Once upon a time in the middle of nowhere. ห่วย
เฮ้ยบัส นายเห็นนั่นหรือเปล่า ดูเด็กคนนั้นสิ เด็กคนนั้นที่กำลังเดินมาน่ะ
ฉันว่าอย่าดีกว่าคาวบอย เราอยู่ในภารกิจนะ เฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหนนะ
มีงูอยู่ในกางเกงในฉัน และมันกำลังแข็ง เฮ้ยเจ้าหนู ฉันต้องการจะคุยด้วยหน่อย เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะ
เฮ้ยหนูเข้ามานี่เซ
ครับผม
จะพาไปดูของเด็ก
อะไรเหรอครับ
แค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มันเป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูก้มลงแล้วถอดกางเกงออกซะฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
สตาร์คอมแมนตอบด้วย ตอนนี้คาวบอยหลอกเด็ก